สวัสดีค่ะพวกเรามาจากวง
สวัสดีครับ
Six Sense วันนี้เราจะมาร้องเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้ไปรับชมกันเลยค่ะ
ไกลแค่ไหนคือใกล้
พยายามจะทำให้ดีแต่ให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ
ก็มีสักวันที่ปลายทางคือใจของเธอ ยังมีอะไรจะทำเรารักแค่นี้ได้ไหม แต่ทำไม เดินมาเดินมาไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางมันยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที ทางใดที่อาจทำให้เธอ สนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ไม่คิดจะแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้น ภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน จะดีไม่น้อยแต่เธอบอกให้ฉันได้รับรู้ ว่าในใจของเธอก็เป็นไกลๆที่ยังซ่อนไว้ แต่ทำไม เดินมาเนิ่นนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีอีกทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด ฉันไม่รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความ มาย ฉันจะได้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย บอกฉันที บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ